คุณหมอนายแพทย์ยงเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยคุณผ่านทางเพจ Facebook ว่าจริงๆอ่ะประเทศไทยตอนนี้ทำการฉีดวัคซีนนะไปจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ คุณแต่ความเป็นจริงอ่ะเขาต้องฉีดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วต้องภายใน สี่ เดือนเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่แต่ตอนนี้เราเพิ่งดำเนินไปได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ คุณแต่คุณหมอก็ยังแนะนำว่าให้ฉีดปรูพรมไปเลยทั่วทั่วประเทศเพื่อมันจะได้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่แล้วต้องเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกาด้วยนะเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองคุณหมอย้ำอีกว่าต้องเข็มที่สามแต่เข็มที่สามเนี่ยก็ต้องไปปรับเปลี่ยนปรับปรุงให้มันเข้ากับวิวัฒนาการของการกลายพันธุ์ของเชื้อด้วยในขณะนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มมองหาเข็มที่สามต้องวางแผนแล้วนะว่าเข็มที่หนึ่งที่สองเราจะเอาอะไรเข็มที่สามเนี่ยเราจะเอาอะไรก็ว่ากันไปตามสถานการณ์ตอนนั้นอันนี้ข้อมูลเป็นประโยชน์มากแต่ก่อนที่จะไปถึงเข็มที่สามอ่ะทุกคนจะถามเข็มที่หนึ่งยังหาไม่เจอเพราะตอนนี้มีแต่ชิโนแวคใครวัดดวงไหมเอาเปล่า คือจริงๆมันไม่ได้บอกมันไม่ดีมันดีชิโนแวคอ่ะมันสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้คุณได้ในระดับหนึ่งแต่ถามจริงๆอ่ะมันจะต้องฉีดกี่รอบภูมิคุ้มกันเราถึงจะดีจริงๆอ่ะแต่ทำไมเราไม่เลือกแอสตราเซเนกาเลยทีเดียวจบ เจ็ดสิบถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือคุณมาต่อด้วยไฟเซอร์โมเดอร์นาอะไรอย่างเงี้ยที่มันดีๆอ่ะคือไม่เข้าใจว่าทำไมถึงจะต้องเอาชิโนแวคมามันมีอะไรกับชิโนแวคมันรักกันขนาดไหนมันเป็นยังไงคือจริงๆประชาชนคนไทยอ่ะเขารอได้นะแต่ไม่ใช่รอจนนานจนเกินเหตุคือจริงๆมันไม่ต้องยากเลยก็แค่ walk in เดินเข้าไปเลยแต่คือที่ลงทะเบียนเนี่ยลงเพื่ออะไรคือคนลงไปอ่ะเขาก็รอแล้วเกิดความหวังอย่างเช่นพวกเราเราเนี่ยที่ปกติเนี่ยคุณลงทะเบียนสิ้นเดือนเนี้ยแล้วกว่าคุณจะได้ฉีดอ่ะคือต้นเดือนกรกฎาคมนู่นอ่ะคุณคิดดูเดี๋ยวมันนานแม่บางคนเนี่ย save ตัวเองเป็นอย่างดีบอกใส่แมสแม่งสี่ห้าชั้นแบบใครจะโดนนี่กูไม่กล้าโดนแค่จะอาบแอลกอฮอล์ได้นี่ก็เอาแล้วคือเชื้อมันมองไม่เห็นกันแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะติดตอนไหนกักตัวเก็บตัวเองรักษาตัวเองโดยที่ไม่รู้วันเวลาที่จะฉีดวัคซีนตอนไหนวัคซีนมันน่าจะมาได้แล้วระบบราชการเนี่ยมันเป็นระบบที่ช้าเพราะฉะนั้นเราต้อง adapt ต้องปรับเปลี่ยนแบบ บูมทีเดียวอ่ะแต่ไม่ใช่มาร้อยมันติดอย่างเงี้ยคือตอนเนี้ยคนติดก็ไม่รู้ตัวก็มีคือมันเยอะแยะไปหมดอ่ะไม่รู้จะระวังไงดีอ่ะแล้ววัคซีนแม่งก็ไม่ได้จะซื้อเองก็ไม่ได้ให้เขาเอาเอกชนเอาเข้ามาก็ไม่ได้มันมีอะไรเหรอมันมีรับลวงพรางอะไรมากกว่านั้นไหมคือเอาแอสตราเซเนกามันก็ดีแต่มันก็ไม่มีไงแม่งมีแต่ชิโนแวคอะชิโนแวคชิโนแวคอย่างเดียวอะแวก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 อย่างเดียวอะไอ้พวกคนที่ไปฉีดแล้วมันไม่เกิดอาการก็โอเคแต่คุณก็ต้องไปฉีดซ้ำนะเพราะว่ามันกันอินเดียมันกันแอฟริกาไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะกันได้แค่ไอ้แบบที่เราเจอกันซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองแค่นั้นนะขนมขนมอ่ะเพราะฉะนั้นคุณเลือกเอาว่าคุณจะป้องกันอะไรแต่คุณอย่าถามผมแล้วว่าตอนนี้เชื้อไหนมันระบาดในนี้ผมตีหมดนะแม่งระบาดทั่วประเทศไปหมดแล้วแดงเถือกกันหมดแล้วคุมอยู่ในหกสิบล้านคนนะอย่างที่คนเม้นมาน่ะเออจริงคุมอยู่ติดหกสิบล้านคนน่ะคุมอยู่ขอบคุณมากครับ
พัมพะระดำพัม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 พะดำพัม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 พะดำพัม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 พะดำพัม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  ไปได้แล้วมั้งเจ็บกกลิ้งไปหมดแล้ว